บ้านหลังนี้ครับขนาดไม่ใหญ่เล็กๆน่ารักนะครับอยู่ด้วยกันนะครับเป็นครอบครัวเล็กๆหลังซ้ายเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าของบ้านด้านขวาเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ด้วยกันในพื้นที่เดียวกัน บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้แบบผนังฉาบปูนที่ไม่ต้องเรียบมาก เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาใช้เนี่ยเป็นแบบสไตล์แบบ luxury บรรจงประณีตนิดนึงนะครับเป็นไม้ดิบๆเลยลายของการปูพื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบลายเหมือนอิตาเลียนเหมือนตอนนี้กำลังอยู่ที่แบบแถวเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านหลังนี้ครับซินแสเนี่ยล็อกพื้นที่ไว้ให้ 100% เลย ว่าเราต้องเอาห้องนอนไว้ตรงนี้ ห้องน้ำไว้ตรงนี้นะครับทางเข้าต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น หลังจากที่เราเดินเข้ามาห้องครัวก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับระยะล่นซักล้างแบบนี้เป๊ะๆเลยช่องเปิดต้องเป็นแบบนี้เลย แต่มีอะไรจะบอกครับหลังจากที่ออกแบบบ้านหลังนี้เสร็จแล้วครับ เจ้าของบ้านบอกว่า คุณพ่อไม่อยากแยกเรือนออกไปอยากอยู่ด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินสถาปนิกบ้านๆกันอีกแล้วนะครับเรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสถาปนิกบ้านๆกันอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันนี้เราจะออกแบบบ้านหลังนึงครับไปดูกันเลยสไตล์นี้ฮะเรียกว่าสไตล์อะไรครับคนออกแบบยังไม่รู้เลยครับว่ามันคือสไตล์อะไรครับมันออกแนวแบบหลังคาจั่วๆหน่อยฮะเมดิเตอร์เรเนียนไหมเมดิเตอร์เรเนียนไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับช่วยกันวิเคราะห์หน่อยครับว่าบ้านแบบนี้สไตล์อะไรฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพสามมิติของบ้านหลังนี้ก่อนนะครับเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นเหมือนถนนทางเข้ามีบ้านหลังซ้ายและบ้านหลังขวานะครับหลังซ้ายเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าของบ้านด้านขวาเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ด้วยกันในพื้นที่เดียวกันเป็นนี้ด้านขวาเป็นแบบนี้เป็นเหมือนเรือนเล็กๆนะครับตรงนี้เป็นระเบียงนะครับบ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้แบบผนังฉาบปูนที่ไม่ต้องเรียบมากลองสังเกตนะฮะ texture ของการฉาบปูนมันจะไม่เรียบแล้วก็ต่อมาเป็นตัวของระแนงไม้นะครับห้องนอนก็เป็นแบบห้องนอนเท่ๆเลยคุมโทนคุมธีมนิดนึงนะครับส่วนฝั่งบ้านใหญ่นะครับเราก็จะจอดรถแล้วก็เดินเข้าบ้านได้เลยตอนนี้บ้านจะค่อนข้างแบบน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับลายของการปูพื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบลายเหมือนอิตาเลียน ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมไม่รู้เหมือนกันฮะว่าสไตล์นี้เรียกว่าสไตล์อะไรแต่ประเด็นคือมีศาลพระภูมิอยู่ในบ้านด้วยเห็นปะหลังจากที่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นเหมือนทางเข้า เห็นทางเข้าไหมครับ มันจะเป็นเหมือนซุ้มโค้งๆนะฮะตรงนี้เป็นโค้ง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 สามโค้งสี่โค้งตรงนี้ครับเดินเปิดประตูเข้าไปปั๊บเราก็จะเห็นนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของทานข้าวในสวนนะครับตัวทานข้าวในสวนเนี่ยก็จะเป็นระแนงนะครับลองนึกภาพว่าตรงนี้ฮะปลูกองุ่นนึกออกไหมปลูกองุ่นปลูกองุ่นโอ้โหอากาศเย็นๆนะครับเหมือนตอนนี้กำลังอยู่ที่แบบแถวเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปิดประตูเข้าไปนะครับเป็นบานสไลด์ออกสองฝั่งนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นตัวของบ้านน้องหมาตรงนี้เราใส่คอกไว้นิดนึงน้องหมาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะโอเค เขาจะได้ไม่ต้องมาวิ่งวุ่นนะครับในวันที่เราต้องการให้เขาสงบสงบใช่ไหมโอเคอีกมุมนึงนะครับแล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาใช้เนี่ยเป็นแบบสไตล์แบบ มีความแบบ เขาเรียกอะไรอะ luxury เหรอเป็นความแบบบรรจงประณีตนิดนึงนะครับที่เลือกมาเป็นเหมือนขาหมากรุกแล้วก็โต๊ะวางอย่างนี้นะฮะเป็นไม้ดิบๆเลยลองมาข้างในฝั่งในบ้านครับเราใส่โซฟากับชุดวางทีวีนะครับไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถนั่งพื้นได้นะครับแล้วก็นั่งโซฟาได้ด้วยถ้าเราเปิดประตูไปเนี่ยก็ออกไปด้านนอกได้เลยนะครับไอตัวของบันไดภายในบ้านเนี่ยครับเดินวนขึ้นไปได้เลยลองดูนะฮะลายกระเบื้องนะครับกับลายแต่งภายในบ้านเนี่ยครับก็จะมีความแบบน่ารักน่ารักอยู่นิดนึงนะฮะ โอเค เข้ามาในฝั่งของส่วนครัวก็จะเลือกเป็นแบบสไตล์แบบสีขาวๆวาวๆนิดนึงนะฮะ มีฮูดนะครับมีบาร์นั่งดื่มได้นิดหน่อยนะฮะ อันนี้ครับก็เป็นภาพรวมของบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูแปลนกันไอ้ตัวแปลนเนี่ยครับ เราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจอดรถซ้ายขวานะครับเดินเข้าไปตรงกลางเนี่ยเป็นสวนเลยมองลึกเข้าไปสุดเนี่ยครับเป็นศาลนะครับศาลพระภูมิที่เรามีพื้นที่สวนตรงนี้ครับกว้างประมาณ 6.5 เมตรลึกประมาณ 9 เมตรนะครับเอาไว้แบบทำกิจกรรมระหว่างบ้านคุณพ่อและบ้านคุณแม่นะครับบ้านหลังนี้ครับซินแสเนี่ยล็อกพื้นที่ไว้ให้ 100% เลยว่าเราต้องเอาห้องนอนไว้ตรงนี้ห้องน้ำไว้ตรงนี้นะครับทางเข้าต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นหลังจากที่เราเดินเข้ามาห้องครัวก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับระยะล่นซักล้างแบบนี้เป๊ะๆเลยช่องเปิดต้องเป็นแบบนี้เลยจริงๆแล้วซินแสอาจารย์เนี่ยออกแบบมาให้ผมหมดแล้วผมมีหน้าที่เอามา follow ให้มันสวยงามแค่นั้นเองนะครับ เข้ามาปุ๊บซ้ายขวาเนี่ยครับเป็นที่จอดรถขึ้นไปมีห้องนั่งเล่นขนาด 3.5 คูณ 5 ขนาดนี้ไม่ค่อยกว้างมากนะครับกำลังเล็กๆน่ารักแต่เราก็ออกแบบให้มันโปร่งๆใช่ไหมสามารถเปิดสเปซเนี่ยทะลุกันได้ นะครับถ้าเราหันด้านซ้ายเนี่ยเราก็เจอชุดครัวนะครับนั่งทานข้าวได้ด้านหลังเนี่ยก็เป็นห้องน้องหมานะครับที่สามารถเปิดออกด้านหลังได้เลยนะครับเวลาด้านในบ้านก็เปิดออกมาด้านนี้ได้เลยนะครับโอเคด้านคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเหมือนห้องนอนเดี่ยวนะครับที่ถูกแยกเรือนออกไปพอขึ้นมาชั้น2ครับมันมี2ห้องนอนที่มีตรงกลางเห็นไหมเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บตรงกลางเนี่ยเป็นโถงโล่งๆโถงโล่งๆตัวนี้ครับก็สามารถมองมาจากห้องนอนชั้น2ได้นะครับแล้วก็เดินเข้าห้องนอนใหญ่เนี่ยห้องนอนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะมันลึกประมาณ 3.5 แล้วมันกว้างประมาณ 5.4 เมตรนะครับแล้วก็มีส่วนของอาบน้ำนะครับอยู่ในห้องนอนเลยนะครับห้องนอนเล็กก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลยแต่ห้องนอนเล็กก็จะเล็กกว่านะครับบ้านหลังนี้ครับขนาดไม่ใหญ่เลยแต่ก็เล็กๆน่ารักนะครับอยู่ด้วยกันนะครับเป็นครอบครัวเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับโอเคบ้านก็ออกแบบมาหน้าตาประมาณนี้ครับสวยไหมฮะ โอเคแนวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้นะครับว่าแนวนี้เรียกว่าแนวอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่หลังถัดไปครับ สวัสดีครับ แต่มีอะไรจะบอกครับหลังจากที่ออกแบบบ้านหลังนี้เสร็จแล้วฮะ เจ้าของบ้านบอกว่า คุณพ่อไม่อยากแยกเรือนออกไปอยากอยู่ด้วยกัน ออกแบบเสร็จแล้วทำไงครับ ทำใหม่ดีครับทำใหม่ดีครับ พร้อมจะลุยกันมานานแล้วโย่ เปลี่ยนแบบใหม่เลยจากหลังเดิมนะครับที่เป็น2หลังที่มีเรือนใหญ่กับเรือนเล็กนะครับตอนนี้มันรวมกันให้เป็นเรือนเดียวกันไปเลยนะครับเข้ามาภายในบ้านนะเราก็จะเห็นนะครับว่าด้านซ้ายเป็นบ้านหลังใหญ่ และด้านขวาเนี่ยครับก็เป็นเหมือนตัวของศาลาผมชอบหลังนี้มากเลยนะ ดูแบบน่ารักน่ารักมากเลย ตัวค่าก่อสร้างของเราเนี่ยถ้าเราตั้งไว้ที่ 15,000 บาทเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยากมากเลยเนาะดูแลถ้าเราเลือกใช้ของขนาดนี้ครับ น่าจะไปค่อนข้างยากเลย ราคาเบ็ดเสร็จของราคาตารางเมตรตรงนี้อยู่ประมาณสัก3.8 ล้าน